ามารถเข้าไปทำได้ประเด็นที่หนึ่งก็คือเรื่องของหลักสูตรนะครับแน่นอนเราอาจจะไม่สามารถเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับหลักสูตรของโรงเรียนที่ไม่ได้สังกัดอบจได้แต่อย่างน้อยสี่สถานศึกษาที่อยู่ภายใต้การบริหารของอบจเนี่ยอยากสร้างบทสนทนาให้มันมีการปรับปรุงหลักสูตรให้ตอบโจทย์ความต้องการคนในพื้นที่มากที่สุดตอบโจทย์อย่างไรความจริงมีหลากหลายไอเดียเข้ามามากนะครับไม่ว่าจะเป็นการพยายามจะปรับปรุงวิธีการเรียนการสอนของวิชาที่มีอยู่แล้วเช่นแทนที่จะต้องแยกแต่ละคาบ ในแต่ละวิชาแยกออกไปเนี่ยอาจจะสามารถควบรวมบางคาบและสอนหลายวิชาไปพร้อมๆกันได้นะครับหรือว่าเราอาจจะสามารถพยายามยกระดับประสิทธิภาพในการสอนบางวิชาที่มีอยู่แล้วอย่างเช่นในเมื่อลำพูนเป็นเมืองประวัติศาสตร์เราสามารถทำยังไงให้การเรียนสอนประวัติศาสตร์ในจังหวัดลำพูนมันน่าสนใจกว่าที่เป็นอยู่ได้หรือไม่ครับแต่นอกจากเรื่องของการปรับปรุงวิชาการเรียนการเรียนสอนที่มีอยู่แล้วนะครับทำยังไงให้เราอาจจะมาคิดถึงวิชาหรือว่าทักษะอื่นเพิ่มเติมนะครับที่อาจจะเป็นความต้องการของแต่ละสถานศึกษามากขึ้นนะครับอย่างเช่นถ้าเป็นโรงเรียนในระดับมัธยมนะครับเราอาจจะคิดว่าทำยังไงให้มีการเชื่อมกับสถานประกอบการหรือว่านิคมอุตสาหกรรมให้มีโอกาสที่นักเรียนได้ไปฝึกงานได้ไปฝึกทักษะในการทำงานจริงๆหรือว่าโรงเรียนไหนสมมติว่าอยากจะเน้นเรื่องกีฬาทำยังไงให้ตารางเรียนตารางกิจกรรมเนี่ยมีการจัดสรรเวลาจัดสรรอุปกรณ์จัดสรรพื้นที่ส่งเสริมเรื่องกีฬามากขึ้นนะครับอันนี้คือข้อที่หนึ่งครับส่วนข้อที่สองคือเรื่องของงบประมาณนะครับเราก็ไปสังเกตเห็นนะครับว่างบประมาณหกสิบแปดด้านการศึกษาเนี่ยอยู่ที่ประมาณหกสิบกว่าล้านบาทนะครับแต่ถ้าเราไม่ไม่ได้ไปแตะในส่วนของงบบุคลากรหรือว่างบอุดหนุนนักเรียนนะครับที่มีการจัดสรรอยู่แล้วเนี่ยจะเหลือประมาณสิบเจ็ดล้านบาทที่ปัจจุบันใช้ไปกับโครงการหรือว่านโยบายต่างๆนะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่หลายคนสะท้อนว่าอยากให้ไปดูละเอียดว่าโครงการที่มีอยู่และทำมาหลายปีเนี่ยมีความจำเป็นได้ประโยชน์มากน้อยแค่ไหนหรือเราจะสามารถทบทวนนะครับทำโครงการใหม่ๆที่อาจจะตอบโจทย์มากกว่าเป็นต้นนะครับเพื่อให้งบประมาณทุกบาททุกสตางค์ถูกใช้อย่างคุ้มค่าอันนี้คือเรื่องของคุณภาพสถานศึกษาส่วนประเด็นสุดท้ายนะครับคือแหล่งเรียนรู้นอกห้องเรียนอันนี้เป็นสิ่งที่อบจทำได้ให้กับเด็กและเยาวชนที่อาจจะไม่ได้เรียนอยู่ที่สี่สถานศึกษาของอบจประเด็นที่หนึ่งคือหลายคนสะท้อนว่าอยากให้ไปสแกนดูทั่วจังหวัดลำพูนว่ามันมีสถานที่ไหนบ้างได้ไหมที่เราสามารถมาพลิกแพลงเป็นแหล่งเรียนรู้นอกห้องเรียนหลายคนให้ตัวอย่างมาว่าอาจจะมีบางแห่งที่เป็นโรงเรียนขนาดเล็กที่ปิดตัวไปสักพักหนึ่งแล้วเราสามารถนำพื้นที่ดังกล่าวมาเป็นแหล่งเรียนรู้มาพัฒนาเป็นแหล่งเรียนรู้นอกห้องเรียนได้หรือไม่บางคนก็บอกว่าอาจจะลองดูว่าสถานที่ราชการต่างๆนะครับมีอะไรที่สามารถนำมาใช้ประโยชน์เพื่อการเรียนรู้ของเด็กและเยาวชนได้บ้างนะครับส่วนอีกตัวอย่างหนึ่งซึ่งผมคิดว่าน่าสนใจนะครับก็คือมีคนเสนอว่าอยากให้อบจเนี่ยมันเป็นเจ้าภาพในการรวบรวมฐานข้อมูลเกี่ยวกับการจัดทัศนศึกษาที่ปลอดภัยให้กับทุกโรงเรียนในจังหวัดนะคือพูดง่ายๆคือรวบรวมได้ไหมว่าสมมติต้องการจะมีการทำทัศนศึกษาที่มีการเดินทางนะครับ การเดินทางหรือว่าบริษัทที่ทำรถรถนักเรียนที่มันปลอดภัยมีเจ้าไหนบ้างนะครับมีความโปร่งใสยังไงอบจทำหน้าที่ในการช่วยรวบรวมแล้วก็คัดกรองข้อมูลดังกล่าวนะครับเพื่อให้โรงเรียนแม้จะอยู่สังกัดอื่นอย่างน้อยเข้าถึงฐานข้อมูลดังกล่าวและสามารถมีทางเลือกในการจัดทัศนศึกษาที่ปลอดภัยให้กับผู้เรียนในสถานศึกษาของตนเองนะครับดังนั้นอันนี้ผมคิดว่าเป็นตัวอย่างที่ดีว่าแม้บางสถานศึกษาไม่ได้อยู่ภายใต้อบจโดยตรงแต่ก็มีบางอย่างที่อบจอาจจะสามารถเข้าไปช่วยอำนวยความสะดวกและก็ช่วยยกระดับคุณภาพชีวิตของเยาวชนในสถานศึกษาสังกัดอื่นๆได้ด้วยเช่นกันนะครับ ก็ อ่าแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คืออาจจะเป็นข้อเสนอเกี่ยวกับทักษะบางอย่างนะครับที่คิดว่าอาจจะให้แทรกซึมเข้าไปในหลักสูตรของสถานศึกษาหรือว่ามีช่องทางในการเข้าถึงนอกห้องเรียนนะครับก็มีคนพูดถึงเรื่องทักษะภาษาค่อนข้างเยอะนะครับมีคนพูดถึงทักษะการเงินด้วยเช่นกันนะครับไม่ว่าเป็นการประสานกับหน่วยงานอื่นๆนะครับหรือว่ามีคนยกตัวอย่างอย่างธนาคารออมสินนะครับเพื่อหาบุคลากรมาช่วยให้ความรู้กับเด็กเพิ่มเติมด้านด้านการวางแผนทางการเงินครับ ก็นี้เป็นเพียงแค่น้ำจิ้มเนาะไม่มีเวลาลงลึกทุกด้านจริงๆแต่ว่าแค่ยกตัวอย่างที่ผมคิดว่าค่อนข้างเป็นรูปธรรมว่ามันมีงานอะไรบ้างที่เราสามารถไปไปเริ่มได้เลยหลังจากวันนี้นะครับ
ขอบคุณครับหมดเวลาพอดีครับผมขอบคุณคุณไอติมแล้วก็คุณจุ้ยคุณธิดาด้วยนะครับ
ขอบคุณทุกคนมากครับ
สำหรับ